อ่ะเอาเศษจากเกมที่แล้วมาเล่นนะคะหนึ่งห้าแปด เล่นแบบน่ารักน่ารักคาเล็กที่ดีนะคะเล่นหนึ่งนั่นแหละ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เล่นใหม่ แต่หวังว่ามันจะได้ก็จะดี ฉันไม่ค่อยชอบเล่นแบบศูนย์จุดไง เราก็เอามาแบบร้อยหนึ่งอยู่ก็น่าจะไหวอยู่ไม่ไหวก็ไม่ได้เอามาเยอะขนาดนั้นไหวอยู่ ไม่เข้าเลยนะ โอ้โหไหนรูยิงมังกรฉันล่ะ เออ เรามาเท่าไหร่นะหนึ่งห้าแปด มังกรหนึ่ง โอ้โหรัวก็ไม่เข้าอยู่ดี ต้องทำอย่างใดหนอ คุณพี่ถึงจะเข้าอะคะ คือได้ไปได้สูงสุดประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม มันก็ดูเข้าดีนะแต่เข้าตัวเล็กๆอะ ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย โห ตอนนี้แม้กระทั่งตัวเล็กก็จะไม่เข้าให้กันจริงๆหรอ แย่แล้ว แบบนี้ก็แย่สิครับ ตัวใหญ่ไม่ได้เลยอะ อะไรเนี่ยตอนแรกมากำลังโอเคโอเคแล้วเลย ไม่มีอะไรเข้าทั้งนั้นเลยให้ตายเถอะ ยังไงต่ออะ หมด หรือ แย่นะแบบนี้ อ่ะใส่หมวกกับมังกรอืมไม่มีหวังตามนั้นเลย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย